ใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือในห้องคนเดียว ออกมาอ่านหนังสือในห้องสมุดก็ต้องทำตัวเงียบเกรงใจคนอื่น แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เพราะวันนี้ดรีมจะมาแนะนำ Co-Learning Space แห่งใหม่ในหอสมุดกลางที่นี่เลย Co-MU Space เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ Co-MU Space ตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารหอสมุดและคลังความรู้มหาวิทยาลัยมหิดล บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร รองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ พื้นที่นั่งอ่านเป็นกลุ่ม พื้นที่นั่งอ่านคนเดียว หรือจะเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจให้เอนหลังกันสบายๆเลยค่ะ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน และมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ทันสมัย ช่วยสร้างบรรยากาศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของนักศึกษาทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ แถมยังมีคลาสคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มและขนมมากมาย อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้า ไว้ให้บริการนักศึกษาอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่ต้องการเข้าใช้พื้นที่ Co-MU Space นะคะ ก็สามารถสแกนได้ผ่านทาง สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ บัตรนักศึกษา ช่องทางที่สองนะคะ แอปพลิเคชัน We Mahidol ค่ะ สำหรับโซนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือโซนที่เรียกว่า The Bus ค่ะ เป็นโซนที่สามารถใช้เสียงได้ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นโซนที่กว้างขวางมากเลย ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ อาจจะนั่งเป็นแบบกลุ่ม หรือว่าจะนั่งคนเดียวตรงสแตนแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือมีปลั๊กไฟจำนวนมากค่ะ ตอบสนองความต้องการของนักศึกษาแบบสุดๆไปเลยค่ะ พื้นที่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์เรียงรายตลอดแนวเลยค่ะ มีไว้บริการสำหรับใครนะคะ ที่พกสัมภาระมาด้วย ก็สามารถฝากของไว้ได้ในนี้เลย ที่สำคัญก็คือฟรีด้วยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แถมยังมีนี่ค่ะ รหัสล็อกเพื่อป้องกันความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็คือโซนที่เรียกว่า The Maze ค่ะ ก็จะต้องงดใช้เสียงนิดนึงนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ต้องการสมาธิสำหรับการอ่านหนังสือทำการบ้านนะคะ ก็อย่าลืมมาใช้โซน The Maze นะคะ ดูรูปแบบการดีไซน์นะคะ ก็จะออกมาเป็นเขาวงกตขนาดย่อมค่ะ อาจจะดูไม่ได้กว้างใหญ่มากนะคะ แต่ว่าพื้นที่สำหรับนั่งอ่านคนเดียวด้านในเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งเลยด้วยกันค่ะ และไฮไลท์สำคัญทางด้านหลังเลยนะคะ นั่นก็คือหอคอยกลางเขาวงกตค่ะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับนักศึกษาที่อ่านหนังสือมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าเนี่ยก็สามารถขึ้นไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจเอนหลังสบายๆได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะเรียกว่าโซน The Platoon ค่ะ เป็นโซนที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะแล้วก็ต้องการหาห้องติวห้องประชุมนะคะ ที่จุคนได้เยอะๆ แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการที่ The Platoon ได้เลย ความพิเศษของ The Platoon เลยเนี่ยก็คือสามารถประชุมพร้อมกันได้สูงสุดถึง สามสิบสี่ ที่นั่งด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังสามารถแบ่งเป็นห้องย่อยๆได้อีก สาม ห้องย่อย ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่มาประชุมพร้อมกัน ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยก็ยังสามารถยุบทั้ง สาม ห้องย่อยนี้เป็นห้องเดียวกันได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจองห้อง The Plateau นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่นี่เลยค่ะ เว็บไซต์ห้องสมุดมหิดลนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Co-MU Space ค่ะ ก็จะเห็นห้อง Plateau นะคะ ทั้ง สาม ห้องแล้วก็จะมีเวลาให้เลือกจองค่ะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีห้องละหมาดเพื่ออำนวยความสะดวกกับนักศึกษาชาวมุสลิมในการปฏิบัติศาสนกิจในขณะมาใช้บริการ Co-MU Space อีกด้วยค่ะ พื้นที่ Co-MU Space ในระยะแรกนะคะ จะเปิดให้บริการตามเวลาเดียวกับห้องสมุดค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย Co-MU Space ก็จะขยายเวลาการให้บริการเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ